ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะ เจนเองไงจำได้หรือเปล่าอะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ อันตรายต้องหาที่ซ่อน แต่เพื่อนๆต้องช่วยเจนเลือกด้วยนะ ว่าเจนจะไปซ่อนที่ไหน ระหว่าง 1 ห้องน้ำ 2 ที่ห้องครัว ครบเลย ยินดีด้วยนะคะกับเพื่อนๆที่เลือกห้องครัวค่ะ ใช่แล้วอยู่ห้องครัวปลอดภัยที่สุดค่ะ ดูสิอุปกรณ์ที่จะช่วยจัดการโจรเรามีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตะหลิว นี่เลยสเปรย์พริกไทยไม่มี เอาพริกไทยสาดใส่มัน และนี่มันต้องร้อนแน่ๆบ้าจริงมันไม่ใช่แวมไพร์นะ แวมไพร์กลัวกระเทียมเหรอ เฮ้ยมีหม้อด้วย ดีเลย อันเนี้ยหัวบุบแน่เลยลูกอมกำลังหิวเลย โทรศัพท์เพลงโปรดมา มันต้องรู้แน่เลยว่าเราอยู่ไหนอะ อีนี่ก็บ้าไปเต้นกับเขาอะแกจะบ้าเหรอ อะไรอะครกกับสากอะ จะมาตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเหรอ ไม่ใช่นะ อันนี้คือตัวช่วยในการจัดการโจรต่างหากอะเพื่อนๆต้องช่วยเจนเลือกแล้วแหละ ระหว่างครกกับสาก เจนจะเลือกอะไรจัดการมันดีอะ เป่าสาก นิดนึงก็เอานะ